ดันเบิ้งดันเบิ้งบอกมันดันเลย
ดันรวยไม่ต้องออกดอกดินเพราะว่าขุดแล้ว
ดันเลย
แตกป่ะล่ะ
ต่อเบิ้งนี่เอาจอเบิ้งเอาอันนี้ต่อเบิ้ง ไม่ได้ว่าออกว่ามันมีแค่แต่ดันขึ้นเลยว่า
แตกหรอก
อายุ
นี่จะเป็นหลักเดนหลักเอ้ยหลักแดนเขตโบราณ เอาออกแล้วออกแล้ว
ไปขุดยัง
เงี้ยวนเงี้ยวน
ไปขุดยัง
เงี้ยวน
เอายังนั่นเอาหางสอดได้เลย
ดึงเงี้ยมันออก อย่าไปขุดมันก็ขุดแต่ต้องเก้าแล้ว
วางเด้อซ้ำกับรักหนูเด่น
เอาแขนพอนกันไป ทับเราก็เก็บเราทับจะดิน
ที่ไหน
เอาได้
งั้นดีจ้า
เอากลางเลยเอากลาง โอ้ยแกออกไปลูก
โอ้ยมันก็บ่พอฟ้าหนาล่ะ
มันมาแก้ดันดึงขึ้นไปเลย
เนาะ
แม่นบ่ม
เมียน ตัวตั้งหนากันเลย
อันมันก็แห้งเนาะ
มันเอาออกยาก มันเอาออกยาก
เอาออกยากถามผู้เคยไปดึง
จะว่าเจ้าที่เหรอออกไง
เขาสูงสิจ้ะ
เจ้าที่เหรอเจ้าที่เหรอออกไงออกไง
เดี๋ยวหัน
โอ้ยบ่ออกดิแต่ไหน มันคอยากเด้น่ะ
มันเข้าแล้วมันออกยาก
ควันตีออกไปแล้ว
กันนั่นเด้เอาใส่เหลี่ยมเด้
มันโศกก็ได้เด้อ
นั่นแม่สอดเขาแม่พญจ้อย เอาสอดไปเห็นไหม
จอดแอลไปยังไงน่ะลากมารถ
สอดได้เห็นไหม
เราใช้รถอย่างรถตู้เอาไหม เอามาสององค์ ที่น้อยเข้ามา ที่รถไปหน้าก็ได้ แต่เมื่อวานรถตู้วัดที่ว่า
ใช่กันครับ
แก๊สกันละรถแก๊ส
อยู่
ผมนี่ก็เคยแกะ ดันของใหญ่บ่ อยู่บ่
มันอยู่นี่เลยนักจำพันลากพันอยู่เนาะ ว่าแต่วางหาลงจะหน่อย บ่ว่างอะไรวะ
ถอยออกมามานี่ถอย ออกมาแล้วออกมาแล้วอ้าว
เบาเด้อ
อะไรรู้เลย
บ้านสันก็หันที่มอมบ้านสันก็เข้าไปบ้านดิ
สั่นก็น้อยๆจ้ะ
สันก็อยู่น่ะเนาะ
เดี๋ยวว่าลูกข้างขางนี่สมบูรณ์กว่าพ่อนผมลากไปดิ ผมลากไปตั้งนี่เนาะ
บ้า
มันกัด